สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ฝนตกนะคะ ทางไปให้อาหารไก่ก็รื่น ไปให้อาหารไก่ก่อนนะคะ ไก่ยังไม่ได้ทานอาหารเลยวันนี้ มัวเมาแต่ไปหาเห็ดนะคะ ไปหาเห็ดมาล้างเห็ดเพิ่งเสร็จนะคะ ก็เลยไม่มาให้อาหารไก่นะคะ หมดหรือยังเนาะ หมดเกลี้ยงเลย โอ้ย วันนี้จะให้เยอะๆหน่อย เผื่อสักสองวันเลย หมดเกลี้ยงแบบนี้ กินเก่งแบบนี้ เอาให้เยอะๆก่อนเนาะ จะได้ไข่เยอะๆไปเข้าไป หมดเกลี้ยงจริงๆด้วย โอ้ หมดเกลี้ยงจริงๆด้วยเลย ไม่เหลือเลย อ้าว หิวแล้วใช่ไหม ใช่เลย อ่ะ วันนี้ย่าจะให้เยอะ เผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะ อ่ะ จะให้เผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะ อ้าว กินเผื่อพรุ่งนี้ เอาให้เผื่อพรุ่งนี้ด้วย ให้เยอะ อ่า หิวเลยใช่ไหมล่ะ ไปหาเห็ด ก็ลืมมาให้ อาหาร นึกว่ายังเหลืออยู่ ไข่ไหมล่ะ อาหารหมด อ๋อ ได้หนึ่งฟอง ไข่อยู่นะคะ อาหารหมดก็ไข่อยู่นะคะ ได้หนึ่งฟองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเอาไปล้าง ได้หนึ่งฟอง อืม อาหารหมดก็กินน้ำนี่เด้อ น้ำเหลือเยอะอยู่ ลืมไปเลย สงสัยลืมเมื่อวานนี้ให้หรือไม่ให้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ให้มั้งเนาะ อืม อันนี้ให้เผื่อไว้สองวันนะคะ ลืมให้หิวตลอดเลย ดีนะเขายังไข่ให้เนาะ ย่าเป็นคนขี้ลืม ค่ะ ย่าเป็นคนลืม ลืมเก่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักก็ต้อง หิวบ้างล่ะ ก็ต้องทำใจนะไก่เอ๋ย ทำไงได้ล่ะ ย่าเป็นคนลืมเก่ง เออ เก็บกิน มันตกก็เก็บกิน ถ้าแบบนี้แหละ ถ้าเขาหิว อ่า ตกออกมาก็เก็บกิน ถ้าเขาหิว ถ้ามันเยอะก็ซะทิ่ม ว้าว อ้าว รู้รู้ หาเก็บกินให้มันหมด อืม อ้าว อย่าซะเด้อ อ่ะกิน โอ้ยย่านึกออกแล้วว่าย่าลืมให้จริงๆด้วยพรุ่งเมื่อวานนี้นะ อ่ะ ต่อไปย่าจะให้เยอะๆไว้เผื่อไว้นะคะ จะให้เผื่อไว้เยอะๆให้น้อยมันหมดเร็ว ให้เผื่อไว้เลยถ้าให้เผื่อเยอะๆก็กลัวไก่ตัวอื่นเข้าไปกิน นะคะ อืมรู้รู้จักหาเก็บ อืมมันหกก็หาเก็บกินแถวพื้นนะคะ ก็ยังดี เออถ้าหิวแบบนั้นแหละหาเก็บกินแถวพื้นให้มันหมด เสียดายมันใช่เออ เออก็รู้จักอยู่เนี่ย เออเออไปเก็บกินจนหมดเลย เออดีเนาะนู่น เออเออเออหน่อยดีหน่อยดีหน่อย รู้จักประหยัดแบบนี้ อืม ก็อย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะ ถ้ากินทิ้งกินขว้างมันจะไม่ได้กินมันจะหมดเร็ว อาหารยิ่งจะหมดเร็วอยู่ อืม อาหารหมดเร็วนะถ้ากินทิ้งกินขว้าง นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ กินต้อง ไป รู้จักเก็บกินอย่าทิ้ง อ่ะ อ้าว ปิดไว้อาหารหมดเร็วไม่ได้ซื้อให้นะ แพงนะอาหารไก่นะนะ กระสอบละ ดีตอนนี้ห้าร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้อาหารไก่เรียบร้อยย่าไป อ่าเก็บเห็ดแต่เช้าว่าจะให้อาหารไก่นะคะก็เลยไปเก็บเห็ดแต่เช้านะคะก็เลยลืมให้เลยนะคะ นี่ค่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ